เจียงไฮ้เจ้าอู้เหนือได้เจ้าแต่ว่าอาจจะประแลดน้อย
ฉันจะมากรุงเทพเพราะว่าจะทำให้ฉันเนี่ยอยากหล่ออยากสวยทำได้
สยาม คนหล่อคนสวยส่วนใหญ่ต้องเดินสยามมีความเชื่อแบบนั้น ถ้าเราอยากสวยเราอยากดูดีให้ไปสยาม เราคิดแบบนี้แค่นั้นพอไปสยามเสร็จปุ๊บกูไม่เห็นเจอพวกนั้นเลยอะแม่เนี่ยให้ไปบวชที่เชียงรายพอเทศเสร็จปุ๊บรู้ไหมเนี่ยพระว่าเพื่อนพระรถคว่ำนี่ก็ฮะคุณยายขายเนื้อวัว แบบหมายถึงว่าขายยำหนังขายพวกลาบจีนวัว ขายพวกพวกอะไรเกี่ยวกับเนื้อวัวทั้งหมดเลยอะ
เนื้อวัวก็คือมีเนื้อเนื้อควายอยู่ด้วย
เนื้อควายเลยครับไม่ใช่เนื้อวัวด้วยเป็นเนื้อควายเชียงรายกินเนื้อควายเชียงรายกินพวกอ่อมพวกอะไรเงี้ยคือกินปกติคือเป็นเนื้อสดๆหรือไม่ก็เป็นพวกแบบลาบลู่ที่มันเป็นลู่ที่มันเป็นเลือดอะมื้อมีช่วงหนึ่งแม่เคยกินใช่ป่ะแล้วแบบหันไปอีช่วงนั้นละครปอบผีฟ้าออนไปหันไปหาแม่อีนึกว่าเล่น คือช่วงกินอะใช่คือช่วง เหมือนทาอุทัยทิพย์อะ แดงเลยอะแล้วหันไปแม่แม่กินเลือดทำไมบอกมันหวานลูก เฮ้ยหรือว่าแม่เป็นร่างทรงวะคือคิดในใจคือเราเป็นเด็กเราไม่รู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการถิ่นจ๊ะ วันนี้จะบอกว่าแขกรับเชิญของเราเขาเป็นคนเหนือเจ้า จริงๆเขาจะเป็นคนตาตันยอนนะจ๊ะคนเหนือเป็นคนเรียบร้อยเจ้าแต่คนนี้คุณเขาไม่มีความเรียบร้อยเลยเขาเป็นคนพูดเร็วคิดเร็วแล้วก็อย่าพูดคำว่าพูดด่าด่าแบบ <gasps> กูนึกว่าแรปและเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวจริงของเขาอะเขาเป็นคนเรียบร้อยหรือเปล่าหรือยังไงไปดูกันนะคะว่าเขาเป็นใครไปไปค่ะไปสิไปไปค่ะ คุณค่ะ อี พี นี้พิเศษมากนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะกำลังโด่งดังมากๆคุณนนท์ค่ะ
สวัสดีครับ
มาถิ่นจ๊ะเนี่ย
อ่า
คำถามแรกก็คือเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเชียงรายจริงๆแล้วเกิดเชียงรายครับแต่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ประมาณสี่ขวบสามสามสี่ขวบอะไรอย่างเงี้ย
เชียงรายเจ้า
เจียงไฮ้เจ้าอู้เหนือได้เจ้าแต่ว่าอาจจะประแลดน้อย
คือจริงๆเวลาพี่ไปภาคเหนือเนี่ยสิ่งที่พี่จะเจอคือภาคเหนือเขาจะเป็นคนพูดช้าๆ
อ่า ช้าๆแต่แล้วแต่คนเอาจริงแล้วว่าคนจะมีความเชื่อว่าเชียงรายอ่ะจะเป็นคนอ่ะพูดเร็วหมายถึงว่าสำเนียงจะแบบเนี่ยอย่างเจ้าแต่ถ้าเป็นคนเชียงใหม่จะแบบเนี่ยอะอย่างเจ้าคนจะคิดแบบนี้แต่แต่จริงๆแล้วว่ามันแล้วแต่คนถ้าสมมติว่าคนไหนที่แบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราอย่างเงี้ยมันก็จะมีความพูดเร็วเป็นปกติอยู่แล้ว
หรอ
แต่สมมติแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า
ก็จะมีความช้าในแบบของเขาอะไรแบบนี้
แต่ทำไมเราดูไม่ออกเลยว่าเป็นคนเหนือมันอารมณ์เหมือนเป็นแบบการพูดของนนท์เหมือนเป็นคนใต้เลยนะเป็นเร็วแล้วก็เป็น
จริงเหรอ มันเร็ว มันแรปเป็นเพราะว่านนท์เป็นคนที่จะคิดเร็วไงพอเราคิดเร็วเราก็พูดไปเลยพี่จ๊าเป็นเวลาเราเมาส์มอยกับเพื่อนเราก็มีความแบบเมาส์โอ้ยมึงมึงมึงอะไรอย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่าแบบเธอคือตัวแทนของมิลลีหรือเปล่า
อ่า อ่า เราเดินเราโย่ไหมโย่โย่
โย่และนี่คือเสียงของเด็กวัดเลยงงมากไปเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเป็นคนเชียงรายแล้วเรามาอยู่กรุงเทพอะไรยังไง
คือนนท์มาอยู่กรุงเทพเพราะคุณพ่อคุณแม่มาทำงานที่กรุงเทพ
อ่า
ใช่แล้วเหมือนแบบว่าคือที่เราพูดเหนือได้อู้กับเมืองได้เพราะว่าแม่กับป้าเนี่ยเขาคุยเหนือกันตลอดเวลาที่บ้านเป็นภาษาที่สามของเราเลยแต่เชียงรายจะมีคุณยายคุณลุงกับคุณอา
อ่า
อยู่ที่นั่นครับ
เอาแล้วมาอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้วแล้วกลับไปเชียงรายทำไมอีก
คือตอนนั้นนะคุณพ่อคุณแม่เขาเหมือนแบบคือเขาโดนโกงโดนอะไรมาเขาก็มีแบบโดนเซ็นค้ำประกงค้ำประกันสมัยก่อนที่แบบเขาไว้ใจเพื่อนเขาก็จะมีปัญหาของเขาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าช่วงที่เขาส่งกลับไปที่เชียงรายเนี่ยเพราะว่าให้เราไปอยู่กับที่นั่นเพราะว่าเขาเหมือนไม่อยากคือมันเป็นค่าใช้จ่ายเรามันก็สูงไงกินค่ากินค่าอยู่
อ่า อ่า อ๋
ไปอยู่นั่นเพื่อให้คุณยายเลี้ยงหรือเราไปทำงานแลกเงินเช่นเราไปช่วยยายขายของเราได้เงินกลับมาเนี่ยเป็นหมื่นนะพี่จ๊ะตอนนั้นนะถือว่าเยอะมากนะ
เฮ้ย เยอะไม่ใช่ถือเยอะเลย
ใช่เพราะว่ายายป้านะคือเขามีฐานะแล้วเหมือนแบบเขาก็จะแบบว่าให้เงินเราครั้งละพันอยากกินอะไรเขาก็กินคือ support เราได้ทั้งหมดคุณยายขายเนื้อวัวแบบหมายถึงว่าขายยำหนังขายพวกลาบจีนวัวขายพวกพวกอะไรเกี่ยวกับเนื้อวัวทั้งหมดเลยอะ
เนื้อวัวก็คือมีเนื้อเนื้อควายอยู่ด้วย
เนื้อควายเลยครับไม่ใช่เนื้อวัวด้วยเป็นเนื้อควาย
แสดงว่าขายดี
ขายดีมากตอนนั้นน่ะเชียงรายกินเนื้อควายเชียงรายกินพวกอ่อมพวกอะไรเงี้ยคือกินปกติคือเป็นเนื้อสดๆจุอะไรก็กินนะสมัยก่อนไม่ใช่แค่คนอีสานคนยายก็คน
จุจุ
ที่เป็นเนื้อเนื้อเนื้อหรือไม่ก็เป็นพวกแบบลาบลู่ที่มันเป็นลู่ที่มันเป็นเลือดอะมื้อมีช่วงหนึ่งแม่เคยกินใช่ป่ะแล้วแบบหันไปอีช่วงนั้นละครปอบผีฟ้าออนไปหันไปหาแม่อีนึกว่าเล่น
จุ
คือช่วงกินน่ะใช่คือช่วง
จริงเหรอ
เหมือนทาอุทัยทิพย์อะ แดงเลยอะแล้วหันไปแม่แม่กินเลือดทำไมบอกมันหวานลูก เฮ้ยหรือว่าแม่เป็นร่างทรงวะคือคิดในใจคือเราเป็นเด็กเราไม่รู้
เอ้ยแต่คนเหนือเนี่ยเขามีผีกะด้วยมีปะ
มีเป็นผีกระเทย
แบบว่า มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกระเท
อ๋อ อ๋อโอเค
ยเป็นผีที่แบบว่าเหมือนมาสิงร่างคนแล้วกินเนื้อดิบๆ
มีอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ดราม่านะเป็นเป็นความเชื่อที่คุณยายสมัยก่อนนะคุณยายนนท์นะ
ทำไมเรากลัวดราม่าไหมเอาจริงๆ
ก็นิดนึง พออยู่ข้างคนฮอตแล้วก็ดราม่าหน่อย
จริง จริง
ไม่อยากเจอขอร้องนะครับเล่าอะไรไปเนี่ยเป็นเรื่องของเราให้จบที่เรา
จริง
ไม่ต้องไปขยายกันต่อจบที่เราก็คือว่าเอาอีกกูไปไม่ถูกเลยคราวนี้
ผีกะ
ผีกะก็คือคุณยายสมัยก่อนคุณยายเขานับถือผีพี่จ๊ะ เวลาลูกหลานป่วยหรือรู้สึกว่าแบบมีคนมาจองเวรหรือมีคนมาทับที่ทับทางอะไรเงี้ยเขาจะไหว้ผีเพื่อขอก็ไม่แน่ใจว่ายายนับถือแต่ยายชอบสวดมนต์สวดมนต์นานมากแล้วก็คุยคนเดียวบางทีคุยคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเขา
เออ
aging เขาแก่เขาเอยเขาใจหรือเขาจะมีความเพ้อเพ้ออะไรหรือเปล่าไงก็ไม่เพราะว่าเขานับถือผีจริงๆดึกดึกดื่นดื่นเขาชอบเดินออกไปไหนไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยก็มีสมัยตอนเราเด็กๆนะแม่แม่เคยเล่าให้ฟังเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนโตมาเขาแค่สวดมนต์ปกติแล้วก็พึมพำพึมพำอะไรเขาเป็นปกติแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราทำให้ยายเราได้ตอนนี้ยายเราไม่ค่อยไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยเราก็เลยเลิกกินเนื้อวัวไปเลยตลอดชีวิตเพราะว่ายายเราอะขายเนื้อวัวมาตลอดชีวิตหนูก็เลยเลิกกินเพื่อที่ว่าสิ่งนี้อาจจะทดแทนหรือช่วยให้ยายรู้สึกว่ามีสุขภาพ
เออ อ่ะ อ๋อ เราได้บนไหมเราได้ขอไหม
ไม่บนอะไรเลยแค่รู้สึกว่าแค่มองยายแล้วรู้สึกว่าสงสารยายจังแบบตื่นขึ้นมาปวดหลังปวดอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบทุกครั้งที่เรากลับไปเชียงรายอ่ะเราจะเจอญาติเจอพี่เจอน้องเจอปู่เจอย่าทุกคนแต่ตอนนี้กลับไปไม่เจอใครแล้วเพราะทุกคนโกสู่จักรวาลกันหมด
อ่า
ขึ้นไปบนฟ้ากันหมดแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยเราทำให้ยายได้เราทำไปเลยดีกว่า
อ่า ตอนนั้นคุณยายฆ่าเหรอเป็นโรงฆ่าสัตว์เหรอหรือว่ายังไง
คุณคุณ คือคือคือไม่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 ได้ฆ่าครับแต่แค่รู้สึกว่ามันคือขายชีวิตเขาเอาชีวิตเขามาทำเป็นเออสัมมาอาชีพนนแค่คิดแบบนั้นนนก็เลยรู้สึกว่าอ่ะสิ่งเนี้ยในเมื่อเราอาจจะช่วยยายได้อาจจะไม่ใช่หมอที่ช่วยเขาได้แต่ว่าถ้าเขานับถือผีสางนางไม้เราก็เอาเอาเป็นความเชื่อที่เรารู้สึกว่าเราทำให้เขาได้เราก็เลยอยากจะอุทิศสิ่งนี้ให้เขาเราก็เลยไม่กินเนื้อวัว่ตลอดชีวิตไปเลยจบ
อ่า เออ เออ อา เนี่ยอยู่ๆก็ไม่ไม่ดราม่าใช่
ก็เป็นน่ารัก ก็เป็นกลัว
<laughs> อยู่ๆอยู่ๆกูก็กลายกลายว่าเดี๋ยวกูก็ดราม่าคนเดียว
อย่าดราม่าเพราะว่าหงไทยเข้าครับผม
<laughs>
มันมันมีช่วงหนึ่งพี่จาที่แบบเราไปอยู่ที่เชียงรายอ่ะคือไม่ได้งองแงอยากกลับกรุงเทพนะงองแงไม่อยากกลับจากเชียงรายเพราะอยู่เชียงรายสนุกมาก
เออ
ได้ดำน้ำได้เอาฟางมาสร้างเป็นเอสกิโมไปทุ่งนาไปตกปลาไปทำนู่น
ทำ activity ชายแท้ทั้งหมดอะไม่รู้เหมือนกันว่ายายสั่งสมมาเพื่ออยากให้เป็นพระเจ้าตากหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้กูทำทุกอย่างหรือกูทำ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 แล้ว joy มากแล้วพอเราจะกลับกรุงเทพเงี้ยร้องห่มร้องไห้คือกอดทุกคนเหมือนแบบจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วชาติเนี้ยคือ
คือทำไมเราต้องกลับมากรุงเทพ
คือเราต้องกลับมาเรียนที่กรุงเทพไงช่วงปิดเทอมอะช่วงสองเดือนปิดเทอมสองเดือนปิดเทอมเดือนนึงปิดเทอมเราไปเชียงรายหมดหรือทุกครั้งที่เรามีวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเรียนแม่จะส่งไปเชียงรายโดยการนั่งรถทัวร์แบบเนี้ยมาเชียงราย
เอาแล้วทำไมเราไม่เรียนเชียงรายวะ
คือพ่อกับแม่อยากดูแลแล้วคือพ่อกับแม่คิดว่าการที่ไปเรียนกรุงเทพมันคือเหมือนแบบว่าได้เพื่อนได้เลยมีความแบบว่าเออได้เจอสังคมใหม่ๆไม่กล้าพูดเลย
ได้เจอสังคม เนี่ยเอาจริงนะได้
พอพี่จ้าพูดอะกูก็ไม่กล้าพูดเยอะ
เห็นปะแค่คำว่าสังคมมันยังกลัวเลย
เออเป็นสังคมใหม่ๆที่อาจจะได้มากกว่าที่อยู่ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละเออเอา
อ่า อ่า
ขำๆไปป่ะพี่ฟังขำๆไปค่ะ
ความคำความ
ยายบอกว่าห้ามดราม่านะยายพูดเมื่อกี้เข้าหูมาเลย ยายสอนให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
เออ
เราก็จะสวดตอนนี้เราสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรพร้อมคำแปล
อ่า
ก็ประมาณเกือบสี่สิบนาทีเนาะเพราะมันนานแล้วก็ชินบัญชรพระมหาจักรพรรดิแล้วก็เอ่ออิติปิโสถ้าสมมติมีเวลาก็จะร้อยแปดจบส่วนมากจะสวดทุกวันพระเพราะกินมังทุกวันพระคือวันจันทร์แล้วก็เดือนเกิดก็จะกินหนึ่งเดือนทั้งเดือน
อู้ อุ้ยรอด อุ้ยรอด ตอนที่เราอยู่เชียงรายอ่ะการใช้ชีวิตของเราแบบว่าสิ่งแวดล้อมในที่เราอยู่อ่ะที่เราบอกว่าเราเล่นเหมือนแบบ
อ่าอ่าอ่าเหมือนชายแท้เออเออ
เหมือนเป็นชายแท้อ่ะ ตอนนั้นเราเล่นยังไง
โอ้โหจะมีลุงชื่อลุงนบ
อ่า
เขาชอบดูรายการวันเพกาอยู่ละ
อ่า
ลุงนบเนี่ยนะจะเป็นคนชอบพาไปเที่ยวพวกแบบว่าพระธาตุซึ่งพระธาตุเนี้ยจะต้องขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปแบบ
อ่า
feel มอเตอร์ไซค์วิบากอะ
เออ
เรานี่ชอบมากชอบนั่งข้างหน้าด้วยให้มันแบบเป็น feel อย่างเงี้ยแล้วมันแบบคือช่วงที่แบบรถไฟติดหล่มเนี่ยโอ้ยสนุกมากมันต้องไปช่วยคงช่วยเข็นไงแล้วชายแท้แบบว่าเฮ้ยเอ้ามาไอ้นนท์เข็นเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เทยมันแบบคือในใจก็ไม่คิดว่าจะ
เออ ตอนนั้นเราเป็นแล้วเหรอเรารู้แล้วเหรอว่าฉันจะเป็นละ
คิดว่ามองผู้ชายเริ่มละ
ตอนตั้งแต่เด็กเลย
มันจะมีพี่คนหนึ่งที่เชียงรายนั่นแหละเขาจะเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วเขาชอบจะมาดำหัวยายช่วงวันสงกรานต์คือการรดรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นนี่แล้วเขาก็คือตรงสเปคสจิตสใจเรามากแล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาเป็นทหารเขามาอยู่ที่กรุงเทพหมายถึงว่าเขามาเข้ากรมที่กรุงเทพแล้วเหมือนแบบว่าเขาก็มาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขาช่วงแบบที่เขาแบบท้าราราถอดเสื้อแต่เราไม่ได้ตั้งใจมองเพราะว่า
อ่า อ่ารดน้ำน้ำหัวอืม อ่า ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
สิบกว่าอะไรเงี้ยพี่จ๊ะขนจักรแล้มันลำไรมันมีขนตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
เออ เออเออ
แล้วขนตรงนี้มีตรงไหนจะมีอีกนะ
เออ
ก็จินตนาการไปเลยไง
เราคิดไหมว่าเดี๋ยวจะขึ้นแล้วตอนนั้น
ก็ยังก็ยังไม่เห่อะเท่าไหร่ก็เลยยังไม่รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไปต่ออยู่
อย่าเป็นจอเออ
ยังไป feel แบบอุ๊ย
อ่ะ
ขนคุดอะเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ
feel นั้น
เคยมีความรักครั้งแรกจากที่เชียงรายมีไหม
ก็มีแต่ว่ามันเป็นความรักที่แบบเราชื่นชอบเขาเพราะว่าเหมือนเขาเป็นรุ่นพี่ที่เขาแบบตอนนั้น
เอาได้กันเลยคนที่ได้กันเลย
ยังไม่เคยได้กับใครเลยได้ตอนที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเลยนะปีหนึ่งแล้วผู้ชายคนนั้นก็แบบชวนไปทำรายงานนะดิ
เออ อ่า
รายงานที่ห้ องไกลมากไปนู่นพุทธมณฑลนนนั่งไปจนจะทำพาสปอร์ตแล้วไกล
เยอะ แต่เราก็สู้
สู้สุดๆนั่งรถตู้
เราไปทำครั้งเดียวไหมรายงาน
แล้วหลายครั้งเลยทำจนไม่รู้แบบ วิชานี้ A บวกไปเลยอะทำเก่งมาก
ช
แล้วคนนี้เป็นคนเดียวที่ทำให้หนูนั่งรถนครชัยแอร์ครั้งแรกไปหาผู้ชายที่ขอนแก่นแล้วหลอกเพื่อนหลอกทุกอย่างหลอกทุกคนจนโป๊ะที่แม่โทรหาเพื่อนที่หลอกว่าสรุปลูกอยู่กับนนท์ไหมอีเพื่อนก็ไม่ได้เตรียมไงกระเทยไม่ได้เตรียมหนูหนูทำงานอยู่ที่บ้านค่ะแม่หนูไม่ได้ไปกับอีนนท์เอาละสิคราวนี้แม่โทรมาทำยังไงอะอยู่ไหนเนี่ยทำไมไปไหนไม่บอกแม่ไปกับใครสรุปไปกับใครใครใครผู้หญิงคนไหนแม่บอก
เออ เออ โอ๊ ย
แม่บอกผู้หญิงคนไหนว่าเอ้ยก็ดูยังใจดีเสื้อเสืออยู่เออเนี่ยก็มากับเพื่อนเนี่ยรู้จักกันมาสักพักแล้วโอเคนะความต้องยุ่งแล้วก็โทรไปเตรียมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งรู้อยู่แล้วแม่ต้องโทรไปมึงกูมากับแฟนกูนะคนนี้คนนี้คนนี้มึงบอกไว้ว่ากูกับเพื่อนคนนี้คนนี้นะจบจบปุ๊บสักพักแม่ก็โทรไปแบบนี้จริงๆ
เออ เออ เออ
แล้วทุกอย่างก็คลี่คลายเพราะว่าอีนั่นมันเลิศมันเก่งมันเล่นดี
ตอนอยู่เชียงรายเนี่ยอยากรู้ว่าอย่างอาบน้ำยังไงอย่างเงี้ยมันเป็นคำถามที่แบบ คนเราก็ต้องไปฝักบัวดีวะแต่
เชียงรายที่บ้านนนท์ใช้น้ำบาดาล
บาดาล
บาดาลที่ปั๊มขึ้นมา
ปกติที่บ้านพี่ใช้บ่อโยก
โอ้เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมมันเป็นบ่อโยก
มันเป็นบ่อย่อเป็นบาดาลแต่ว่าเราก็จะมีเครื่องกรองน้ำแต่เครื่องกรองน้ำมันก็แล้ว
อุ้ยยังดี
อันนี้เครื่องกรองน้ำเพิ่งมีหลังๆเองพี่จ๊ะคือเครื่องกรองน้ำมันมันก็แล้วแต่ทรัพย์สินของบ้านหมายถึงว่าทุนทรัพย์ของบ้านใครบ้านมันจะมีไม่มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราใช้น้ำบาดาลเป็นเบสหรือว่าน้ำที่มันปั๊มเหมือนที่พี่จ๊ะพูดนั่นแหละ
อ๋อ อ่า อ่า บ่อโยก
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละคือเราก็ใช้ตามอัตภาพของเรา
อ่า แล้วตอนเราอยู่เชียงรายเรามีวีรกรรมอะไรไหมมีไหม
ส่วนมากอะไม่ค่อยมีแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดื้อดื้อเงียบกรุงเทพเนี่ยจะมีการบ้านปิดเทอมการบ้านปิดเทอมประมาณร้อยกว่าข้อเนี่ยลูกพี่ลูกน้องหนูเขาจบด็อกเตอร์กันหมดเนาะเขาก็จะเก่งก็จะอะไรเงี้ยหนูก็จะให้เขาสอนหนูให้เขาสอน
อืม
หนูก็เล่นโทรศัพท์ไปหนูก็เล่นนั่นเล่นนี่หนูก็เล่นหมากเก็บหนูก็เล่นนั่น
หนูไม่ฟังเพราะหนูไม่ชอบการเรียนเลยพี่จ๊ะหมายถึงว่าไม่ชอบวิชาการเลย
เออ ไม่ชอบเลยแต่นนท์เรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เพราะว่านนเรียนศิลปกรรมมสวการแสดงไง
อ่า
เราชอบเกี่ยวกับการแสดงชอบเล่นชอบแบบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบโชว์ศักยภาพของเราชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ทำการบ้านปิดเทอมเลยการบ้านคือหนูจะได้ศูนย์ตลอดหนูจะเป็นโหลตลอดช่วงช่วงประมาณมัธยมอ่ะหรือช่วงประมาณประถมอ่ะเกรดหนูมากเพราะว่าหนูไม่เล่นหนูไม่เรียนเลยช่วงไหนที่อาจารย์บอกว่าอินทนนท์มาลำมาเต้นแฟนจ๋าเป็นเป็นพี่เบิร์ดเนี่ยโอ้โหกระเทยรีบเลยไปเลยแฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าล่าสุดกูเป็นพี่จินกูเป็นแคทกูเป็นนัทกูเป็นหมดเลย
อ่าอ่า เป็นคนนำเลยดิ คนนำเลย เราเคยคิดว่ากูจะบวชแล้วเคยไหม
บวชแล้วหลังจากเรียนจบหนูบวชเลยเพราะว่าพ่อกับแม่อยากให้บวชคือเราถึงได้บอกว่าเราทำทุกอย่างเป็นเส้นตรงคือทำเพื่อพ่อเพื่อแม่บวชเรียนทำงานเล่นนั่นนี่โน่นแม่เนี่ยให้ไปบวชที่เชียงรายก็ไปบวชแล้วแม่แบบหนูบวชเก้าวันอ่ะแม่หมดไปแบบหลายแสนอ่ะ
ฮะ อ่า ทำไมอ่ะ
จ้างไวยพจน์ค่ะมาแลกค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้แพงตรงค่าจ้างไวยพจน์นะคะแพงตรงเอาไวยพจน์เวลาเขาเหมือนแบบเขาแหล่เขาจะบอกว่าเนี่ยเกิดกว่าจะเกิดมาเนี่ยต้องเท่าไหร่
เฮ้ย ปวดท้อง เออ
แม่ยื่นแบงค์ร้อยมันจะพอหรอก็ไปสองพันสามพันทุกอย่างอาสุจงอาสุจะเข้าไปในร่างแม่ก็จะเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หมดไปสามหมื่นวันนั้นอะ
ค่าน้ำมัน สามหมื่น
ให้ให้แล้วเลี้ยงโต๊ะจีนเนี่ยเลี้ยงใหญ่โตมากคือเขาภูมิใจที่ลูกได้บวชนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยแล้วคนที่นั่นนะคือสมัยก่อนคุณตาคุณย่าคุณยายคือเขาหลานนะบวชช่วงแรกหมายถึงว่าเป็นคนแรกๆที่บวชให้เขาคือไม่มีคนที่ตักบาตรเราได้เงินแบบเกือบหมื่นเข้ามาทุกวันหรอกเขาใส่ทีละพันพันพันไปบ้านนี่พันพันพัน
ทุกวัน
อยากบวชทุกวันเลยรวมเงินมาทั้งหมดเนี่ยแต่เราเอาบริจาคให้วัดนะหรือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราได้มาเกือบสี่หมื่นอ่ะพี่จ๊ะช่วงบวชเก้าวันได้เกือบสี่หมื่นนะ
เราคิดว่ามันเป็นอาชีพเลยไหมตอนนั้น
ก็คิดอยู่แต่จะเป็นบาปไงจะเป็นเปรตวัดสุทัศน์ปะนะก็ไม่รู้
แต่เขาบอกว่ารายการบอกมาเลยเมื่อกี้นี้ว่า วันที่หนูบวชอะเพื่อนมีเหตุการณ์อะไรอะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเป็นพระแล้วแหละแล้วเหมือนแบบเรามาเทศนาให้กับที่บ้านเป็นภาษาเหนือเราก็มาเทศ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 
เออ เออ
เวลาป่อแม่กว่าจะท้องกว่าจะคลอดลูกมาเนี่ยก็ควรจะเป็นคนดีของสังคมบัดดีฮือป่อฮือแม่เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น feel นั้นเหมือนเทศให้เขารู้ว่าแบบเออเรารู้เรียนรู้พระธรรมมาประมาณนึงพอเทศเสร็จปุ๊บนั่งคุยนั่งถ่ายลงถ่ายรูปเสร็จพี่สาวที่สนิทเขาก็บอกว่ารู้ไหมเนี่ยพระว่าเพื่อนพระรถคว่ำนี่ก็ฮะอะไรรถคว่ำยังไงคืออะไรไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ได้ยุ่งกับใครเลยแล้วก็อยู่แต่อยู่แต่ที่วัดตลอดพวกเฟปเป้พวกอะไรที่เขาขับรถกันไปที่เขาไปเชียงใหม่กันต่อแล้วเขากำลังจะขับรถไปอ่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
อืม
ไอ ซี ยู พี่จ๊ะ
ไอ ซียู เลยเหรอ
โอ้แล้วเราตกใจมากเพราะว่าเฮ้ยเขามางานเราอะแล้วแบบแล้วแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ช็อกไปหมดแล้วเราทำไงทำได้แค่ตอนนั้นคือแค่สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญให้กับเขาให้เขาปลอดภัยได้เร็วที่สุดเพราะว่าเราถือศีลเยอะกว่าเขาอยู่แล้วไงเราเป็นพระใช่ไหมโชคดีที่เพื่อนไม่เป็นอะไรคือพระอาจารย์ที่บวชให้เราก็คิดว่าถ้าไม่มางานบวชอาจจะเป็นหนักกว่านี้หรือเปล่า
เออเออ อืม อ่า
เพราะว่าอันนี้มาเป็นงานบุญและเป็นพระใหม่ เที่ยวคืนที่เชียงรายไม่ค่อยเพราะว่าหนูเป็นคนที่อยู่ไกลจากตัวเมืองมากคือหนูจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเกือบถึงพะเยาเลยนะเพราะงั้นเนี่ยการที่จะมาเที่ยวในเมืองต้องนั่งรถมาประมาณเกือบห้าสิบนาทีซึ่งไกลเราไม่มีตังค์ที่จะไปขนาดนั้นเราเราก็เที่ยวเนี่ยกินซุ้มยาดองยาดองแถวบ้านเรานั่นแหละก็เขาก็จะมีซุ้มยาดองจิบมะม่วงเปรี้ยวมาจิ้มพริกเกลือมันก็อ้าวซาแล้วโด่งไม่รู้ล้มกูก็ล้มไปตรงนั้นแล้วก็หลับไปเลยมันก็มีความสุขแล้วเด็กสมัยอำเภอพาน
เออ เฮ้ยอำเภอพานพี่เคยไปนะ
เคยไปเหรอ
พี่เคยไปแล้วคือแล้วพี่เป็นคนไม่นั่งเครื่องอ่ะ
อ่าอ่า
หุยเหมือนแบบขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแบบ
ช่วงลำปางเนาะช่วงลำปาง
สุดๆแต่คนก็น่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารัก
คนก็น่ารัก จริงหรือไม่ที่คุณเพิ่งมาใช้ช้อนส้อมเป็น
ใช่ก็ตอนมาอยู่กรุงเทพเพราะเชียงรายอ่ะเรากินข้าวเหนียวแล้วจกข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มแจ่วแล้วก็นั่นแล้วก็นี่คือส่วนมากเราใช้มืออีมืออ่ะ
พี่ก็ใช้
ใช่ไหมเราใช้มือแล้วเราก็กินแบบ
เออ
ฉีกปลาฉีกจิ้มน้ำจิ้มกินน้ำพริกหนุ่มกินแค่
หมูเราใช้มือหมดถ้าใช้ช้อนส้อมแค่หมูแตกไม่เลิศส่วนมากถ้าใช้ช้อนเนี่ยต้องเป็นช้อนที่แบบเป็นช้อนที่แบบช้อนสั้นๆนะแค่นั้นแหละช้อนเดียวในจังหวัดนะ
เออ ช้อนสั้น ใช่ใช่ใช่
กินป้อนช่วงไม่มีโควิดช่ำเลยนะแต่พอมากรุงเทพปุ๊บเนี่ยมีวันนึงไปออกงานอะไรสักอย่างแล้วช้อนกับส้อมมาเยอะมากแบบ
ใช่ ใช่
ซ่อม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 ช้อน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 เล็กช้อนกลางช้อน
จานใหญ่อันนึงจานเล็กอันนึงมีผ้าอันนึงกูแบบ
เออ
ผ้าหรอทำไมผ้าถึงอยู่ในถ้วยอ่ะคือในใจไม่รู้แล้วก็ถามเพื่อนมึงทำยังไงเพื่อนคือเคยอยู่กรุงเทพมาก่อนทำยังไงวะมึงเขาบอกว่าให้กินช้อนนะให้กินจากข้างนอกเข้าข้างในเขาจะเสิร์ฟมาเป็นจานจานกินกินนี่ก็แบบข้างนอกข้างในโอเคจับกินกินแล้วช้อนซุปอันไหนเนี่ยต้องใช้อันไหนช้อนซุปอะไม่ถูกไม่ไม่ไม่ต้องถามแล้วกูซุปกรอกเลยกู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 จบ
เออ เออเออ เออ เออเออ จริงหรือไม่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่เชียงรายแล้วคุณไม่สวยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันจะมากรุงเทพเพราะว่าจะทำให้ฉันเนี่ยอยากหล่ออยากสวยทำได้ทุกอย่าง
สยาม คือคิดว่าอยากเป็นดาราดาราถ้าอยากเป็นต้องเดินสยามแมวมองจะอยู่สยามแล้วรู้สึกว่าสยามเนี่ยถ้าไปปุ๊บเก๋เลยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมี
จริงเหรอ
taste ในการเดินเที่ยวมากคือสมัยก่อนเราไม่รู้จักสยามเพื่อนเราอะเริ่มชวนไปสยามไปถ่ายรูปติ๊กเกอร์
อ่า อ่า
ถ่ายรูปติ๊กเกอร์พาไปกินพวก เค เอฟ ซี สมัยก่อนก็คือหรูมากสำหรับเราแล้วเราไปสยามแล้วไปถ่ายเขาเรียกภูริกุระเป็นสมัยก่อนเป็นเป็นความแบบความสยามความอะไรน่ารักน่ารักที่แบบมันก็จะมีตัวอักษรญี่ปุ่นน่ารักน่ารักมีรูปมีอะไรอย่างเงี้ยแพงมากสมัยก่อนอะสี่สิบเก้าบาทถือว่าแพงมากสำหรับหนูนะ
อืม
เพื่อนอะคนนั้นเขาเหมือนบ้านเขามีฐานะเขาก็พาหนูไปถ่ายหนูแบบอุ๊ยอะไรอะน่ารักจังเลยแล้วมันก็สอนให้แบบจิ้มแก้ม เงี้ยหนูก็จิ้มแก้ม น่ามากตอนนั้นอะ
<laughs>
คือตอนนั้นแบบเรารู้สึกว่าคนหล่อคนสวยส่วนใหญ่ต้องเดินสยามมีความเชื่อแบบนั้น ดาราเน็ตไอดอลหรือแบบสมัยก่อนพี่เต้ยพี่พี่เต้ยดัง ๆ ที่เขาแบบอยู่ในเด็กดีอยู่ในพวกแบบว่าโพสจังทุกคนจะถ่ายที่สยามหนังสือแมกกาซง magazine ที่เป็นชงเป็นชีตเขาจะถ่ายคนที่แบบแต่งตัวเก๋ๆที่สยามเราก็คิดว่าถ้าเราอยากสวยเราอยากดูดีให้ไปสยาม
อืม อ่า
เราคิดแบบนี้แค่นั้นพอไปสยามเสร็จปุ๊บกูไม่เห็นเจอพวกนั้นเลยอ่ะคือเรามีความคิดแค่อยากจะไปเจอคนพวกนั้นแล้วก็แบบอุ้ยอยากเห็นว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอ๋อเขามาถ่ายงานเขามาทำอะไรตอนเย็นเขาก็ไม่ได้มาตรงวันที่กูไป
ภาษาถิ่นบ้านเราอะเนาะแบบว่า
ธรรมโมสั่งโค
บ้านพี่อะอย่างหลุมอย่างเงี้ยคำว่ากะลุกอย่างเงี้ยกูงงกูตกใจนั่งกับเพื่อนไปอย่างเงี้ยเฮ้ยระวังกะลุกไม่ต้องคายเลยเอ็มนี่ไม่ได้เป็นคนกรุงเทพเลย ถ้าเป็น นั่งรถไปพี่บอกอีเอ็มระวังกะลุกนะอีเอ็มฮะ what
<laughs> What
what
กะลูก
อย่างหนูหนูอยู่เชียงรายอ่ะมันมีภาษาที่แบบพูดกับเพื่อนแล้วเพื่อนงงอ่ะมีไหม
หนูเป็นคนชอบโพล่มแบบว่าโอ้ธรรมโมสั่งโคแบบเหมือนแบบเป็น feel แบบว่าโหเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบธรรมโมสั่งโคมึงจะไหว้พระอะไรอ่ะมึงจะไหว้พระปะธรรมโมสั่งโคคืออะไรคือแบบโอ้ธรรมโมสั่งโคอย่างมาอย่างมาเป็นเจ้าอี้คือหมายถึงว่าโหเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยเป็น
เออเออ เออ
feel อย่างเงี้ยมันเราชอบเป็น feel อย่างเงี้ยแล้ว
อุทานเป็นศัพท์เรา
เออแล้วเพื่อนก็จะแบบว่าพระอ๋อ มีเจดีย์อะไรตรงไหนป้าบอกไม่ใช่มันเป็นคำอุทาน
ทุกวันนี้ที่เห็นว่าเฮ้ยนนดังนะชีวิตแบบสมบูรณ์แบบละจริงๆอยากกลับเชียงรายจริงไหม
ใช่ครับแค่รู้สึกว่าเรามียายที่อยู่ที่นั่นเราอยากไปกลับไปเจอเขามันมีครั้งหนึ่งที่แบบเราไลน์คอหาเขาแบบที่เห็นหน้าเขาร้องไห้ยายร้องไห้ร้อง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 ว่าลืมกันหรือยังยังมียายอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้อีกนานไหมแล้วสิ่งที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือสิ่งที่คนที่เขาป่วยเนี่ยหรือเขาไปไหนไม่ได้เขาเบื่อมากพี่จ๊ะ
อืม
แล้วเรารู้ว่าแบบขนาดเราออกมาทำงานทุกวันบางทีเราก็ยังมี moment เบื่อเลย
อืม
เราแค่อยากใช้ชีวิตตรงนี้ให้มันคุ้มที่สุดในการที่ไปจบพบเจอเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ทำงานเลยเนี่ยหนูจะเป็นคนนั่งนิ่งๆแบบนั่งอ่านหนังสือนั่งแบบคุยกับตัวเองชอบคุยกับตัวเองชอบถามว่าตัวเองว่าวันนี้เรามีความผิดอะไรวันนี้เราทำอะไรพลาดวันนี้เราไปบูลลี่ใครไหมหรือเราไปพูดไม่ดีกับใครหลอยคอย recheck ตัวเองถ้าสมมติว่าหนูรู้สึกว่าหนูสมมติว่าหนูเจอพี่จ้าแล้วหนูบูลลี่พี่จ้าสมมติว่าหนูไปพูดอะไรที่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นการบูลลี่พี่จ้าหนูจะโทรหาพี่จ้าหนูจะขอโทษเลย
อืม
เป็นการทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเหมือนเป็นการประมวลผลว่าวันวันหนึ่งเราพบเจอกับอะไรมากแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราได้อยู่เชียงรายเนี่ยเราคงจะสงบลง
อืมพี่พูดเสมอว่าพี่ไม่อยากไปบ้านในกรุงเทพพี่ก็ไม่เคยซื้อบ้านในกรุงเทพจนแบบมันไม่ไหวอะขับรถไปขับรถมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อบ้านในกรุงเทพแต่ทุกวันนี้มีบ้านในกรุงเทพก็คิดในใจตลอดว่าไม่อยากอยู่กรุงเทพว่างวันเดียวพี่ก็กลับอ่างทองเลยว่างวันเดียวว่างครึ่งวันเนี่ยเช้ามากูต้องมาถ่ายรายการกูก็ยังกลับอ่างทองเลยเพราะพี่มีความรู้สึกว่าอ่างทองอ่ะมันคนบ้านๆเรามันไม่แสดงถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะบอกไปเลยทำให้รู้เลยว่าไม่ชอบ
อ่า ไม่ชอบ อืมอืมจริง
แต่คนที่เราอยู่ตรงเนี้ยณจุดเนี้ยมันเป็น feel ที่แบบไม่ชอบนะแต่ยังยิ้มให้เนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวแต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ
ใช่แต่ไม่ไม่
แต่ใครที่เจอแบบพวกเราเนี่ย
อืม
ก็ก็สู้เพื่อหน้าที่ไปทำงานกันไป
ทำทำทำงานกันไปคือเราให้กำลังใจทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายเราเราก็คือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มาทำงานในกรุงเทพ
อืม อืม
เราแค่อยากที่จะแบบมีพื้นที่ในการทำงานของเราอย่างมีความสุขแค่นั้นก็พอแค่ไม่ก้าวก่ายกันทำงานกันด้วยความสนุกสนานกันก็ก็แค่นั้นหนูก็แค่ต้องการแค่นั้นแหละคงไม่ได้มีอะไรมากมาย
อืม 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 จริงต้องเงินไม่ต้องการเลย
เงินก็ได้มันต้องการอยู่แล้วเพราะว่ามันผ่อนเยอะมันทำหลายอย่างมัน
<laughs> โอเค
หลายอันก็ฝากด้วยนะครับงานอะไรก็เข้าเลย
อ่ะ <laughs> และนี่นะคะก็เป็นแขกรับเชิญที่น่ารักอะพอคุยกับนนท์เอาพี่พูดตรงๆนะนนท์เป็นคนที่ทัศนคติดีแบบสุดๆเลยนะพี่ขอบคุณนนท์มากๆที่แบบวันนี้มาแชร์ประสบการณ์
ขอบคุณมากพี่จ๊ะ ยินดีครับ
แล้วก็ใครที่ไปเชียงรายนะคะคุณอยากถึงเชียงรายคุณต้องเจอนนท์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณนนท์มากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามถิ่นจ๊ะ อี พี ต่อไปอ่า ดูสิว่าแขกรับเชิญเนี่ยจะเป็นใครนะคะกูว่าวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> รู้แล้วรู้แล้วนะคะและติดตามต่อไปนะคะ
อ่ะเหมือนรู้แล้วด้วยแหละ <laughs> สวัสดีค่ะพี่จ๊ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะบริษัทนครชัยแอร์จำกัดค่ะ เออแล้วทำไมหนูต้องชื่ออินทนนท์อะทำไมแม่เกิดคลอดที่เชียงใหม่เหรองง
ตอนนั้นเรียนมสวแล้วชื่อมันซ้ำกันเยอะชื่อนนท์อ่ะอันนี้มันเหมือนเป็นชื่อสร้อยที่แบบเป็นชื่อที่รุ่นพี่ตั้งให้
อ่า
จะได้เรียกง่ายๆคือรุ่นพี่ให้
ไม่ง่ายอินทนนท์ยากเลย
ยากเลย
เออบอกเพื่อนมึงด้วย
สมัยก่อนอะนะจะบอกให้เลยนะเมื่อก่อนเนี่ยชื่ออินทนนท์ชื่อจริงชื่อนนท์นามสกุลบุญชื่นอินทนนท์นนท์บุญชื่นสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้หนูเปลี่ยนชื่ออินทนนท์เป็นอินทนนท์วรวัฒน์บุญชื่นไม่มีนนท์แล้วสมัยก่อนชื่อเล่นหนูยาวกว่าชื่อจริงหมอดูไงเราชอบดูดวง
อ๋อนี่เรามาเปลี่ยนเพราะเราดูหมอดู
หมอดูเราดูแล้วเปลี่ยนเลยแล้วเปลี่ยนแบบงงเลยแบบเปลี่ยนให้งงอ่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ
ทุกอย่าง depend หมอดูอยู่แล้วเก้าจากบ้านสี่อะไรกูก็ถามหมอดู
อ๋อ พี่สุดพี่
เป็นเป็นไหมล่ะไม่เป็นแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยขนาดนี้
<laughs>
โอ้มึงเล็กกูดิ
มันมีความสุขไงมันช่วยเขาเราช่วยเขา
คุณค่ะดู อี พี นี้แล้วรู้สึกว่าชอบรายการถิ่นจ๊ะมากๆอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง One Playground ตรงนี้เลยจ้า และถ้าอยากดูรายการอื่นของช่อง One Playground ตรงนี้นะจ้าจัดเลยจ้าไปเลย